ค่าตัวระดับดีแคลนไรซ์ระดับ100ล้านปอนด์ขึ้นไปเนี่ยกูรูเนี่ยไม่ปลื้มดีแคลนไรซ์ครับแค่ยืนตัดเกมในเกมล่าสุดนะครับ มันบ่งบอกหลายอย่าง ล่าสุดริชาร์ดคีครับกูรูฟุตบอลวิจารณ์ฟอร์มของดีแคลนไรซ์ครับไม่มีส่วนร่วมกับเกมรุกเหมือนสมัยอยู่เวสต์แฮมยูไนเต็ดพร้อมชี้ว่าแค่ยืนตำแหน่งระหว่างคู่เซนเตอร์ยังไม่เพียงพอสำหรับนักเตะค่าตัวรวม105ล้านปอนด์อย่างดีแคลนไรซ์ทางด้านของพรีเมียร์ลีกนัดส่งท้ายปีครับไรซ์ลงเต็มเวลาที่คราเวนคอสเทจเมื่อคืนนี้แต่ไม่สามารถช่วยให้อาร์เซนอลพ้นจากความพ่ายแพ้โดนยิงแซงด้วยสกอร์ 2-1 นับว่าเป็นการปราชัยลอนดอนดาร์บี้2เกมติดของอาร์เซนอลหลังจากแพ้คาบ้าน 2-0 ต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดสโมสรที่เพิ่งขายดีแคลนไรซ์ให้อาร์เซนอลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แล้วทางด้านของเจสันแมคเคเทียครับผู้เคยอยู่ลิเวอร์พูลช่วงยุค 90 ขอกล่าวก่อนขนาดเป็นกูรูช่องบีนสปอร์ตเขาบอกว่าในฐานะผู้เล่นในสนามคุณย่อมมีสิทธิ์แสดงถึงความไม่พอใจกับรูปเกมโดยไม่จำเป็นต้องฟังผู้จัดการทีมเสมอไป เกมนี้ผมเห็นจังหวะไรซ์จ่ายไม่ตรงโอเดกาดเลยและทั้งคู่ก็แค่ยักไหล่ใส่กันจากนั้นก็หันกลับไปไล่บอลต่อซะงั้น แต่คุณลองดูทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกทั้งหลายสิผมเคยเห็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันตะโกนใส่ผู้เล่นได้ทุกคนเพื่อแสดงความไม่พอใจและกระตุ้นทีม โอเคว่าเฮนเดอร์สันอาจจะไม่มีพรสวรรค์เท่าไรซ์แต่ในแง่ของเรื่องสั่งการบนสนามแล้วเขาคือคนที่ทำแบบนั้นเพื่อลากสังขารให้ลิเวอร์พูลเก็บผลการแข่งขันในเกมที่ยาก และทางด้านของแอนดี้เกรย์ครับผู้ดำเนินรายการร่วมพยายามปกป้องชี้ว่าไรซ์เนี่ยไม่ใช่เจ้าของปลอกแขนที่อาร์เซนอลแถมสไตล์การคุมทีมของอาร์เตต้ากับคล็อปเนี่ยก็ต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับยังไงก็ตามอีกผู้คร่ำวอดอย่างริชาร์ดคียังคงไม่ปลื้มในผลงานที่ไรซ์ทำกับทีมใหม่มากเลยแม้ฤดูกาลนี้ดีแคลนไรซ์จะมีไปแล้ว3ประตูกับ2แอสซิสต์จาก28นัดทุกรายการนะครับมาฟังสิ่งที่ริชาร์ดคีได้พูดถึงดีแคลนไรซ์นะเขาบอกว่า ผมจะไม่บอกว่าไรซ์ควรสื่อสารอะไรกับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นสิ่งสำคัญคือเขาแค่ต้องทำในสิ่งที่เขาเคยทำได้เหมือนสมัยอยู่กับเวสต์แฮม ผมกลับไม่เห็นภาพนั้นที่อาร์เซนอลเลยแม้แต่น้อยทั้งที่คนมีความสามารถอย่างไรซ์ควรได้มีส่วนร่วมมากขึ้นเริ่มจ่ายบอลทะลุช่องและหาจังหวะยิงตรงกรอบบ้าง ผมไม่เข้าใจเหตุผลหากอาร์เซนอลซื้อนักเตะราคา105ล้านปอนด์เพียงแค่ส่งเขาไปยืนระหว่างคู่เซนเตอร์แบ็กดังนั้นไรซ์ควรแสดงออกและบอกว่าตัวเองสามารถสร้างประโยชน์ให้ทีมมากกว่านี้โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่กูรูนะครับไม่พอใจไม่ปลื้มที่ไรซ์เนี่ยแค่ยืนตัดเกมในเกมล่าสุดครับราคาระดับ105ล้านปอนด์ต้องทำได้เยอะกว่านี้ทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม